มาครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบระบบเข้าจอดนะครับ อันนี้มีรูนะครับ เห็นไหมครับรูข้างหลังก็ได้นะ เดี๋ยวจะเอารูนี้ก็ได้ เอารูข้างหลังแล้วกันเนาะ นี่นะครับ เขาจอดให้เองครับคุณผู้ชม เขาทำการ หากไปทางนู้น ใส่เกียร์เดินหน้านะครับ เนี่ยมือผมนะครับ bye bye ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ถอยปุ๊บ เจอเซ็นเซอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ ราคาหายไปเยอะเลยครับสำหรับเจ้า BMW X4 คันนี้นะครับ ก็ออกห้างป้ายแดงก็เฉียด4ล้านนะครับ วันนี้เป็นมือ 2 นะครับ ผมขาย 2,199,000 บาทกับ BMW X4 ตัว xDrive 20d M Sport รถปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 สำคัญสุดๆ คือเลขไมล์แค่ 80,000 ประวัติเข้าศูนย์ครบถ้วน และคันนี้ BSi 10 ปี เหลือยาวๆ สบายใจได้เลยครับ เดี๋ยวผมพามาชมดีกว่าว่าคันนี้อาจจะเห็นว่าสีแปลกตา แต่นี่คือ wrap มาทั้งคันครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่าน่าใช้แค่ไหนและสภาพสวยอย่างไร ตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาครับมาเริ่มต้นชมเจ้ารถคันนี้ก่อนอื่นเลยผมให้ดูก่อนว่าจริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นสี Soffito Grey Metallic นะครับหรือว่าเทาเข้มนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ไป wrap เป็นสีเทาแลมโบมา เข้ามาดูตรงนี้ตากล้อง ตามมาตามมา เดี๋ยวให้ดูสีเดิมเขาจะเป็นสีนี้นะครับ Soffito Grey Metallic ก็คือสีนี้ครับ และคันนี้ก็คือเนี่ยผ่านการ wrap มาทางคัน wrap ดีด้วยนะ คุณภาพของฟิล์มความใสของฟิล์มนี่คือพรีเมียมเลยนะครับ และแน่นอนนะครับ เนื่องจากการ wrap มาอย่างนี้นะครับรถสีเดิมทั้งคันแน่ๆ แต่ว่าตำหนิเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตรงนี้ครับ มันจะมีพวกคราบสะเก็ดหินนะครับ มากระทบ แต่ที่มากระทบเนี่ยกระทบที่ฟิล์มนะครับ ไม่โดนตัวรถนะครับ เต็มที่ก็โดนแค่ฟิล์มนะครับ เห็นไหมครับ สีเดิมๆของรถยังอยู่แน่นอนเนาะ ไอ้ที่หินกระเทาะไปมีแค่ตัวพลาสติกที่ wrap อยู่เท่านั้นนะฮะ X4 เนี่ยรูปลักษณ์ของเขาก็ดูหล่อเหลานะครับนะเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าการดีไซน์ต่างๆนะครับ อันนี้เขาจะให้เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ จะเห็นเลยว่าโซนที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ จะไม่ถูก wrap เห็นไหมครับ เพื่อให้เซ็นเซอร์เนี่ยเขาเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุด แต่ว่ามันก็ดูเป็น layer ของสีที่ดูเข้ากันใช้ได้เหมือนกันนะฮะ คันนี้นอกจากจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้ว ด้านหลังก็มีด้วย แล้วก็มีระบบ Park Pilot นะครับ ช่วยจอดเข้าซองให้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ จะเป็น BMW Adaptive LED นะครับ ไฟ Daylight จะเป็น 2 ขีดเนี่ย เห็นไหมเป็นวง 2 วงนะครับ และไฟหน้าผมบอกเลยนะว่าสว่างมากๆ cut off ก็คมสุดๆนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นมาดูเลยนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีนะครับ ก็ให้กำลัง 190 แรงม้านะครับ แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับ รหัสเครื่องยนต์ B47 อันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาพัฒนาขึ้นมาจากตัว N47 นะ N47 เนี่ยใช้คำว่าแต่ก่อนเขาทนทานมากๆเลยไม่จุกจิกด้วย เป็น B47 ก็ยิ่งดีขึ้นมาใหญ่เลยนะครับ แล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เอาแบบใช้ทุกวันใช้ในเมืองนะครับ ใช้แบบสิ้นเปลืองสตาร์ทรถจอดนั่งเล่นด้วย ก็ยังได้ประมาณ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้จากเจ้าของเดิมนะฮะ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ มาดูกันเลย น็อตฝากระโปรงคันนี้ไม่มีแกะขันไขเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับน็อตแผงข้างไม่มีไขเนาะผมบอกเสมอถ้ามันโดนไขมันจะมีรอยตะปุ่มตะป่ำนะอยู่ที่ตัวน็อตนะเพราะมันโดนลูกบล็อกหรือว่าตัวทีไขนะครับ อันนี้เดิมด้านหน้านี่ตัวหนังสือตรงนี้คมชัดเลย คมชัดหมดดูแผงข้างฝั่งนี้ต่อนะครับ ดูที่ตัวน็อตฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะขันไขเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงต่อเลยครับ ไม่มีแกะขันไขนะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะฮะ ซีเรียลตรงนี้ คมคมชัดๆนะครับ และเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นไหมสีเดิมนะครับ แล้วก็มีการ wrap นะครับ wrap มาดีมากๆนะ wrap ถึงชั้นในเลยนะฮะ เห็นไหมครับ wrap มาดีทำมาดีทั้งคันเลยนะครับ ถัดมาดูกันต่อนะครับ ที่ตัวล้อนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงให้แน่นก่อนนะครับ ตัวล้อจะเป็นล้ออลลอยขอบ 19 นะครับ ซีรีส์ยางก็จะเป็น 24550 R19 นะครับ สภาพล้อคือไม่มีเบียดเลยนะ จานเบรกใสๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ 80,000 แล้วก็ผมได้เอกสารของประวัติการเข้าศูนย์คันนี้มาเป็นปึ้งเลยนะครับ เจ้าของเนี่ยใช้คำว่าเข้าศูนย์ครบทุกระยะตามกำหนดทุกอย่าง หรือว่าเขาจะเขียนไปด้วยนะ เวลาไปเข้าศูนย์ไปด้วยอาการอะไรนะครับ อ่านมาหมดแล้ว บางทีมันไม่มีอาการอะไรนะครับ หรือว่าเอะใจว่าเฮ้ยอันนี้เป็นปัญหาหรือเปล่าพอเอาไปเข้าศูนย์เนี่ยก็คือไม่ได้พบเจอปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าเจ้าของใช้คำว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวรถเขานำไปเข้าก่อนเพื่อตรวจสอบเสมอเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับหน้าตากุญแจของเขานะครับ ก็จะหล่อเหลาใช้ได้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นกุญแจแบบหน้าจอด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับ เปิดให้ดูเลยเห็นไหมครับ มีหน้าจอนะฮะซึ่งเจ้ากุญแจตัวนี้เนี่ยใช้คำว่าสารพัดประโยชน์เลยล่ะ สารพัดประโยชน์อย่างไรนะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูทีละอย่างนะครับ หนึ่งเลยเขาสามารถแจ้งเตือนสถานะของตัวรถได้นะครับ นี่ครับอันนี้ security เนาะกระจกปิดไหมรถล็อกไหมนะครับ นะสถานภาพของตัวรถไฟนะครับเห็นไหมครับ กดเข้าไปดูได้เนี่ย น้ำมันเครื่องเป็นไงบ้างนะครับ สถานะต่างๆน้ำมันเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันดูได้หมดเลยนะครับ น้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับสามารถสั่งเปิดแอร์ในรถได้ด้วยนะครับ สุดยอดไหมสุดยอดนะครับ แล้วก็ BM ทำอย่างนี้ได้คุณดู กดปุ่มปลดล็อกค้างไว้นะครับ สมมุติจะมาที่รถเนาะ อยากระบายอากาศก็สามารถทำได้นะครับ อยากปิดก็ได้กดปุ่มโลโก้ BM หรือปุ่มล็อกเนี่ยค้างไว้ เขาก็จะปิดให้นะครับ กระจกก็พับให้ด้วยนะครับ สุดยอดนะฮะ คันนี้ก็ให้ซันรูฟมาแล้วก็มี roof rack ให้มาพร้อมนะครับ แล้วก็ด้ามจับประตูจะเป็น keyless นะ สามารถล็อกนะครับ หรือปลดล็อกนะครับ ที่ด้ามจับประตูได้เลยนะครับ แค่มีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ โอเคครับ ก็สภาพโดยรวมเนี่ยสวยงามนะฝาถังน้ำมันก็จะอยู่ทางด้านหลังบริเวณนี้นะครับ เปิดขึ้นมาได้เลยนะฮะ ไปดูท้ายรถกันต่อครับ ทางด้านท้ายของ BMW คันนี้ครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED และมีขนาดยาวมากๆ และเช่นเดียวกันนะครับ เจ้าของ wrap มาทั้งคัน ทางด้านท้ายก็ไม่มีตำหนิเรื่องเบียดเฉียดชนมาเลยนะครับ รวมถึงว่าสภาพสีเป็นสีเดิมแน่นอน เพราะอยู่ภายใต้ฟิล์ม wrap อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับโลโก้ BMW อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนะก็คือกดเข้าไปนะครับ เขาจะเปิดให้นะครับโลโก้ X4 นะครับ เซ็นเซอร์คันนี้มีเซ็นเซอร์มารอบคัน และอย่างที่แจ้งไปคันนี้มี Park Pilot นะครับ ช่วยเข้าจอดในซองให้ด้วยนะฮะ นี่นะครับโลโก้ xDrive 20D นะครับ คันนี้นะครับ นอกจากว่าจะกดเปิดฝาท้ายนะครับ ได้จากบริเวณโลโก้ตรงนี้แล้วนะครับ ยังมี kick sensor นะครับ ขอเพียงมีกุญแจอยู่กับตัวนะครับ ซึ่งกุญแจของเขาหน้าตานี่นะครับ สามารถเตะเข้าไปใต้โลโก้ได้เลยนะครับ นี่ไฟท้ายขึ้นมาเนาะ เรียบร้อยครับ เปิดอย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เตะเข้าไปที่เดิมนะครับ สามารถปิดได้อย่างง่ายดายอันนี้เขาจะออกแบบมาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวที่บังสัมภาระนะฮะ บริเวณนี้เลย เขาติดมากับตัวกระจกเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาจะติดมากับตรงนี้เพื่อให้เราสามารถมองกระจกมองหลังออกมาได้นะครับ อันนี้ออกแบบมาได้ฉลาดมากๆเลยนะฮะ สภาพภายในนะครับพรมนะครับ สวยๆเลยนะครับ เปิดขึ้นมาดูด้านใต้นะครับ ก็เป็นที่เก็บของนะครับ แล้วบริเวณนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นแบตเล็กนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู แบตเล็กจะอยู่ด้านใต้นี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ที่ลากจูงอยู่ครบนะครับ ที่ลากจูงนะครับโอ้โหพรีเมียมสุดๆ ใส่ไว้ใต้กระเป๋านี้นะครับ กระเป๋า First Aid จะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ตัวเบาะแถว 2 สามารถปรับพับได้นะครับ อันนี้พับสะดวกง่ายมากๆเลยนะฮะ ดึงนี่นะครับ ด้านข้างนี้นะครับ นี่นะครับ พอดีมันติดเบาะหน้านะครับดูอีกฝั่ง ปึ๊บ นี่นะครับ พับง่ายเลยพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียบด้วยนะฮะ ถ้าไปเที่ยวทางไกลผมก็แนะนำเลยนะครับ สามารถปูที่นอนทางด้านท้ายรถนะครับ คนขับขับให้แบบคนที่บ้านหลับสบายๆวางของฝั่งหนึ่งเดินทางไกลได้สะดวกหรือว่าจะนอนในรถเนี่ยก็อาจจะไม่แนะนำนะ เพราะว่ารถเป็นรถดีเซลเนาะก็ต้องแง้มกระจกนะครับ แต่ทางที่ดีรถดีเซลก็อย่าไปนอนในรถเลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมเตะปิดให้ดูแล้วกันก่อนเตะปิดเดี๋ยวผมไอ้นี่ก่อน เซ็นเซอร์สมมติเตะปิดอยู่แล้วฝาท้ายมาทับดีไหมเทป safety นะครับเตะเข้าไปตรงๆนะครับแล้วก็ดูครับเขาจะปิดแล้วนะครับ มาชนกันไหลนะครับ safety ทำงานนะครับเรียบร้อยเนาะหรือจะกดปิดด้วยปุ่มก็ทำได้เช่นกันนะ ลงมาลูก โอเคครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตรงนี้เนาะ จะไม่มีปัดน้ำฝนนะครับการดีไซน์เขาคล้ายๆกับเจ้าตัว GLC 250D ที่เป็นตัวคูเป้เนาะไม่จำเป็นต้องมีปัดน้ำฝนเพราะว่ามันจะมากองกันที่ surface พื้นเรียบทางด้านท้ายตรงนี้นะครับ โอเคถัดมาเดี๋ยวผมพาไปดูต่อภายในรถยนต์ตามผมมาเลยครับ ภายในนะครับนอกจากว่าด้านหลังเนี่ยจะสามารถพับเบาะที่ปุ่มด้านหลังเนาะด้านหน้านะครับนี่นะครับหน้าหมายถึงแถวที่2นะจะมีปุ่มอยู่ด้านข้างตากล้องถ่ายฝั่งนู้นให้ดูหน่อย ปุ่มนี้สามารถดึงนะครับแล้วเบาะพับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดึงฝั่งผมนะครับนี่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็พับเบาะแล้วนะครับพับขึ้นมาแค่นี้นะครับหรือว่าดึงที่ตัวเบาะก็ได้เช่นกันนะครับ สะดวกมากๆนะครับ ด้านหลังนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเวเนสกานะครับก็สภาพสวยงามนะดูได้เลยไม่มีฉีกขาดนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับให้ดูทั้งเบาะเลยนะมี ISOFIX ไว้ล็อกคาร์ซีทนะครับมีปุ่มปรับแอร์พร้อมมี power outlet พร้อมนะครับ safety belt มีพนักวางแขนก็มีเช่นกัน นะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งเลยดูความกว้างขวางว่ากว้างไหม นี่คือผมนั่งข้างหลังนะครับ ต้องบอกนะครับถ้าเขาไม่เว้าตรงนี้ขึ้นไปหัวผมติดนะ ถ้าไม่เว้านะครับก็ถือว่าพอนั่งได้นะครับแต่ไม่ได้กว้างขวางอะไรมาถึงในช่วงของ headroom นะครับช่วงขวาพอได้อยู่ด้านหลังก็จะมีนี่ ambient light ให้มาเนาะคันนี้นะ ก็ดูหรูหราแล้วกันนะครับ โอเคครับไปดูเบาะด้านหน้ากันต่อตามมาครับ ทางด้านหน้านะครับให้ดูก่อนเลยสภาพก็คือเพดานเนี่ยไม่มีการเจิมนะครับอันนี้เป็นผ้าของตัวนี้นะครับ ตัวซันรูฟนะครับเดี๋ยวผมเปิดก่อนเห็นไหมแสงเข้ามาแล้วแล้วเดี๋ยวเปิดซันรูฟด้วยก็ได้ครับ นะครับเปิดผ้าใบก่อนนะครับแล้วก็ เปิดซันรูฟอีกหนึ่งทีนะครับ เอา feeling นะครับ headroom เนี่ยข้างในก็ผมวัดจากด้านข้างนะก็คือมีเหลือประมาณ1กำปั้นนะครับเบาะหนังด้านหน้าก็เป็นเบาะหนังเวอร์เนสกาเช่นกันนะครับสภาพคือไม่มีฉีกขาดนะครับตัวรองต้นขาเนี่ยเป็นแบบดึงมือนะแต่ผมจะบอกก่อนผมเคยรีวิวเจ้า BMW M850 นะครับก็ตัวนั้นก็10 กว่าล้านเนาะ ไอเบาะรองต้นขาก็ยังเป็นดึงมือเหมือนกันนะครับอันนี้ปกตินะครับคอนโซลสภาพสวยๆนะฮะมีเก๊ะเก็บของด้านหน้านะครับ โอเคนะครับมีปุ่ม SOS อยู่กลางรถนะฮะ กระจกตัดแสงออโต้นะครับหน้าจอ pop-up แสดงผลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าตัวรถเตือนลมยางหรือว่าอันนี้มี Navigator ให้มาพร้อมนะครับ นี่นะเปิดให้ดูเลยนะครับ มี Navigator มาพร้อมนะฮะ หรือว่าจะเป็นระบบ พวก Park Pilot Park Assist อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับ นี่นะครับอยู่ในหน้าจอนะแต่ว่าเวลาจะใช้งานผมบอกอย่างนี้ก่อน ต้องกดปุ่ม parking เนี่ยค้างไว้นะ ตอนที่ให้เขาจอดให้นะครับ ก็คือต้องกดค้างไว้อย่างเงี้ย ระหว่างที่เขาจะเข้าซองไปจอดให้เรานะครับ โอเค นี่นะครับ เปิดปิดนะครับ นี่นะครับ Intelligent Safety นะครับ เปิดปิดได้นะครับ ปุ่มนี้อยู่ใต้ปุ่มฉุกเฉินนะ ไฟฉุกเฉิน อันนี้ก็เป็นคีย์ลัดตามแบบฉบับ BMW นะครับ แอร์ก็เป็น Dual Zone มีระบบออโต้ให้มาพร้อมปรับแรงลมได้ในโหมดออโต้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Wireless Charger นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อน นี่ผมใส่เคสด้วยนะครับของผมนะครับ และผมก็ทำการวางลงไปนะฮะ นี่นะครับ นี่ครับ วางลงไป ชาร์จนะครับ ไฟเข้าเรียบร้อย แต่จริงๆ ถ้าไม่ชาร์จโทรศัพท์นะ ปกติคนจะเอาโทรศัพท์อาจจะมาวางตรงนี้นะครับ หรืออะไรอย่างนี้นะ เพื่ออยู่ในระดับสายตานะครับ ตัวนี้ประโยชน์อีกหนึ่งอย่างก็คือการชาร์จเจ้ากุญแจรีโมทของเขานะ กุญแจรีโมทจะชาร์จได้ 2 วิธีนะครับ ก็คือด้วยสายไมโคร USB นะครับ ถ้าอยู่บ้านนะครับ แต่ถ้าอยู่ในรถนะครับ ขึ้นรถก็ทำให้เป็นนิสัยเลยก็เอามาวางตรงกลางนะครับ นี่เห็นไหมไฟจะขึ้นเป็นสีฟ้าก็คือชาร์จแล้วนะครับ มีรู USB ด้านข้างมาอีกหนึ่งช่องเนาะ ที่วางแก้วมี iDrive สภาพคือปุ่มไม่มีหลุดนะครับ เป็นคีย์ลัดต่างๆนะครับ หมุนแน่นเท่ากันทุกแกรกนะครับ เกียร์นะครับ นี่สภาพสวยๆนะ มีโหมดขับขี่ มีเบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮมาพร้อม พนักวางแขนตรงกลางนะครับ เหมือนกันเบาะหนังเวเนสกานะครับ นี่นะครับ พนักวางแขนเป็นหนังเวเนสกานะครับ เปิดขึ้นมาก็เป็นที่วางของนะครับ แล้วก็มีช่อง USB นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นหนัง Nappa นะครับ มี Paddle Shift นะครับ นี่นะครับ ไฟหน้าก็มีระบบออโต้ให้มาพร้อมนะ แล้วก็พวงมาลัย Multi Function Cruise Control อยู่ทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ แล้วคันนี้ก็จะมีไฟ Ambient Light ปรับได้นะ ปรับด้วยนี่นะครับ iDrive ตรงกลางนี่แหละทำได้ทุกอย่างของตัวรถเลยนะครับ แต่ผมลองปรับ Ambient Light เล่นให้นะฮะ ปรับในหน้าจอเนาะเปลี่ยนสีลองเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะฮะ สีเขียวนะครับ ได้เลยนะครับ นี่ครับ หล่อเหลานะ เป็นขาวผสมก็ได้นะครับ เขาจะมีหลายสีขึ้นมานะครับ แต่ปรับเป็นน้ำเงินก็ดูสวยงามดีครับนะ กระจกก็ออโต้ทุกบานนะครับ เครื่องเสียงนะครับก็ให้เป็น Harman Kardon มานะฮะ และโครงสร้าง BM นะ นอกจากเราจะรู้กันมาว่าโครงสร้างเขาแข็งแกร่งแล้วนะครับ เขายังให้ระบบความปลอดภัยมาจัดเต็มนะ แอร์แบ็กก็จัดมาเต็มๆนะครับ โอเคครับ ถัดมาได้เวลาทดลองขับตามผมมาเลยครับ มาครับ ก่อนไปทดลองขับก็นี่แผนที่ชัดเจนเนาะ แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ชัดเจนนะครับ พร้อมที่กะระยะ แล้วก็นี่นะครับ ตัว Park Assist นะครับ นี่นะครับ ช่วยจอดได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดู เพิ่มเสียงวิทยุนะครับ นี่นะครับ หมุนด้วยมือได้เลยนะครับ เจ๋งนะ โอเคนะครับ ไป ต่อไปก็เดินหน้าทดลองขับกันนะครับ ขออนุญาตปรับกระจกก่อนนะครับ ไปลองความสมบูรณ์ของตัวรถกันนะครับ แต่คันนี้ BSI เหลือๆนะครับ ตอนนี้เรา เปิดผ้าใบไว้ด้วยนะครับ เอา feel นะครับ วันนี้แสงต้องสวยแน่เลยตากล้องใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้เราก็ทำการชาร์จรีโมทไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ ก็ทำให้เป็นนิสัยก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าอยู่บ้านเสียบไมโคร USB อยู่แล้วนะกลับบ้านนอนเสียบชาร์จก็เก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าอะไรได้เลยนะครับ แต่ว่ากุญแจเขามีลูกเล่นเยอะไงออกมาเล่นบ้างก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวเอาถนนกันนะฮะ เราก็จะเห็นว่าแมปเขาก็อัปเดตให้ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวลองขึ้นคอสะพานนะครับ มาดูนะครับว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ช่วงล่างก็มีความกระชับนะครับ คืนตัวเร็วนะ รู้สึกได้เลยนะครับ ลงคอสะพานนะครับ บรรยากาศภายในรถเนี่ยใช้คำว่าค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เสียงเงียบนะฮะ เงียบใช้ได้ข้างหน้าเขาไม่ออกนะครับ เมื่อกี้เขาจะเปิดไฟเลี้ยวออกนะครับ ไม่เป็นไรแล้วขับไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆนะ ลองฟีลลิ่งของรถแล้วกัน เหมือนขับในชีวิตประจำวันแล้วกัน คิดซะว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ นี่ เปิดตัวนี้ดีกว่า นี่ <laughs> เปิดไว้ทำไมไม่รู้นะครับ เปิดให้ดูเล่นแล้วกันนะ ว่าเรา ใช้พลังอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ลงคอสะพานอีกแล้วนะครับ ช่วงล่างเงียบเลยนะครับ ไม่มีเสียงนะ ใช้ได้นะครับ แต่ว่ารถอาจจะเยอะหน่อยก็ต้องขอประทานอภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ มันจะเหลือ2เลนนะครับ รถเขาต้องเข้ามาแน่นอนเนาะ เร่งแซงได้อยู่นะครับแล้วขึ้นคอสะพานนะครับ โอเคอ่ะใช้ได้เลยนะ แต่เวลาที่แบบ ความเร็วแล้วขึ้นสะพานมัน อาจจะมีความโยนตอนแนวขึ้นเนาะแต่เขาอาจจะกลับลงมาเร็วพอสมควรนะครับแต่ตอนที่โยนขึ้นไปก็แบบมีนิดนึงอะนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ารูปทรงของเขาเนาะเขาทำรถมาได้ค่อนข้างสูงนะเพราะเฮดรูมผมยังเหลือเยอะอยู่เลยนะฮะ เนี่ยขับทั่วไปก็เราไม่ได้ใช้พลังของเขาถึงแบบ ถ้าขับอย่างเงี้ยใช้ไม่ถึงครึ่งอยู่แล้วนะครับ1/4ถึงเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าขับในชีวิตประจำวันเนี่ย พลังของเขาเราใช้ไม่ได้เต็มเลยเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับถ้าเขาจะประหยัดน้ำมันนะฮะ เราไม่ได้ไปเค้นรอบเครื่องด้วยอะไรด้วยนะครับ อยู่เทิร์นกันนะครับมือเดียวนะครับ ขับง่ายนะครับขับง่ายมาก อยากดูมืดๆไหมเดี๋ยวผมลองปิดผ้าใบให้ด้วย ก็ต้องมืดลงหน่อยแหละ มันมืดลงนิดนึงเนาะ อันไหนสวยกว่าตากล้อง เปิดสวยกว่าเนาะเอาภาพสวยแล้วกันนะครับตากล้องบอกเปิดนะครับ <laughs> นี่นะครับโดยรวมก็รถก็สมบูรณ์พร้อมใช้แล้วก็การขับขี่ก็โอเคใช้ได้เลยล่ะนะครับ ก็ถ้าใครหาพวกBM ตระกูลที่เป็นดีเซลอยู่เนาะก็อยากจะให้พิจารณาคันนี้ไว้สักคันแล้วกันนะครับ ขับง่าย นะครับ โอเคเดี๋ยวผมสรุปท้ายคลิปอีกหนึ่งทีนะครับที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับ ตามผมกลับไปครับ สภาพสวยน่าใช้และแน่นอนครับสีเดิมแน่ๆ 100% ถ้าใครสนใจทดลองขับเจ้า BMW X4 คันนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยหารถอะไรหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ